สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ กล่องใหญ่อลังการ ไม่หรอก มันมีของอย่างอื่นติดมาด้วย เรามาเปิดกันเลย เราจะหยิบออกมาเฉพาะ ของที่เราจะแกะวันนี้นะ อีกกล่องหนึ่ง ไม่ใช่ ฮึบ อ่ะ มาดูกันสิ ว่ามันคืออะไรนะ กล่องสีแดง ไนโตร เสือเพ่น Puma Nitro Puma MagMax Nitro นะฮะ สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส ฮะสำหรับคู่นี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันสิ แฟบ MagMax Nitro ฝรั่งชมกันมากนะ อยากลองมาพักหนึ่งแล้วแหละ หาโอกาสจนได้ฮะ อ่ะ ลองมาดูกันซิว่าเป็นยังไงนะครับกับ Puma MagMax Nitro เดี๋ยวเริ่มจากอะไร ชั่งน้ำหนักกันก่อน ฮึบ สามสามสี่ สามสามสาม นะสามสามสี่กับสามสามสาม อ่ะ มาดูหน้าตากันเลย ลิ้นเขียน Mac Mac นะแต่มันจะไม่ค่อยเห็นนะ ผมไม่ชอบรองเท้าดำเพราะตรงนี้แหละ มันไม่เห็นรายละเอียดอะไรมากมาย อ่ะประมาณนี้หนาบักเหมือนมีหมอนอยู่ข้างใต้นะครับ อ่ะดู heel cup แข็งพอสมควร ด้านบนพับได้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ทะเลาะกับเอ็นร้อยหวาย หุ้มนวมมาหนา insole เป็นโฟมอัดนะ ข้อดีของ insole โฟมอัดก็คือให้การตอบสนองที่ว่องไวไม่อมน้ำครับ insole ทำปีกตรงนี้มาค่อนข้างสูงเลยนะ ตรงอุ้งเท้าเห็นไหม สูง อ่ะ มองอีกข้างหนึ่งสูงไหมสูงไหมสูงนะ รองรับอุ้งเท้าดีนะ มาดู upper กัน ลิ้นเป็นลิ้น แยกนะครับ แต่เย็บลงไป เป็นชิ้นเดียวกับพื้นนะ ก็เหมือน gusset tongue นั่นแหละ เป็นแถบผ้าลงมาแต่เป็นผ้ายืดนะ ยืดได้เยอะมาก ประมาณนี้นะเชือกล่ะ เชือกก็ยืดได้ นะ ลิ้นมีความบางพอสมควรนุ่มนะครับ แล้วก็ผ้าเจาะรูเยอะ เดี๋ยวเราให้ดูกันว่ามันระบายไหมนี่ นี่นะ เห็นไหม แล้วก็ดูไปถึงด้านหน้าเลยฟึบ ด้านหน้าก็เห็นชัดนะ คือเป็น ผ้าเมชนะ แล้วก็เจาะรู ชั้นเดียวนะครับ มีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะ ไม่ยืดจนย้วยนะครับ อารมณ์น่าจะเหมือนกับ เอ่อ เหมือน Puma ใน Deviate Nitro นะ ไม่ใช่รุ่น Elite อารมณ์คล้ายๆนะฮะประมาณนั้น สวยนะ ถือว่าบึกบักแต่สวยเพรียวในระดับหนึ่ง อองศา Rocker Shape นะครับ ลึกเข้ามาประมาณ หน้า ball of foot เชิดไม่เยอะมากนะแต่เชิดสวยงามคือหมายความว่าไม่ได้เชิด เขาเรียกว่าเชิดแบบว่าเป็น linear มันจะพูดเป็นภาษาไทยว่าไงนะ เออเชิดด้วยความ มั่นคงเหรอ อะไรประมาณนี้แหละ <laughs> นะฮะมันเชิดแบบสวยอะ่ะคือองศาเชิดมันไม่ได้แบบหัก หักตรงกลางอะไรแบบนี้นะครับ ดูความนุ่มของโฟมมันดีกว่านะโฟมเนี่ยได้ข่าวมาว่า ด้านบนเป็นโฟม Nitro Elite รุ่นเก่าของ หนึ่ง สอง นะซึ่งเป็น Pebax นั่นเอง แต่ว่ามันไม่ใช่เหมือนรุ่น สาม ซึ่งเป็น ที พี ยู นะก็เลยเขาก็เลยแปะคำว่า Nitro Elite มาไม่ได้นะครับ ลองดูความนุ่มนะ เออ นุ่มจริงๆ เนี่ย ตรงเนี้ยนุ่มเลยนะ นี่คือโฟมชั้นบนนะ โฟมชั้นบนก็คือบริเวณเส้นนี้นะครับ โค้งขึ้นมา โค้งขึ้นมานะแล้วก็มาถึงตรงนี้นะ นี่คือโฟม Nitro Elite ที่เขาว่ากันนะฝรั่งเขาบอกกันอย่างนั้นหมด ด้านล่างเป็นโฟม Nitro รุ่นใหม่นะก็เหมือนกับพวกเอ่อ Deviate Nitro นั่นเองนะ มีความ ถ้าผมถามผมคือผมบีบแล้วรู้สึกว่ามันแน่นกว่า Deviate Nitro นิดหนึ่งนะ Deviate Nitro สามเนี่ยแน่นกว่า มีความสู้มือกว่า แน่นกว่ายุบยากกว่านะครับอ่ะเรามาบีบให้ดูกันดีกว่า ฮึบ ค่อนข้างแน่นนะ สู้มือพอสมควรกดได้นะ แต่แบบมันสู้มือมากแล้วก็ แบบพร้อมจะเด้งอ่ะ ด้านท้ายแน่นมาก ความแน่นอีกอันหนึ่งผมว่ามาจากเอาโซนะเอาโซเต็ม แล้วก็หนา Puma Grip เป็น Puma Grip ที่หนามาก สองจุดห้า โดยประมาณนะ แล้วก็ใส่มาเต็มพิกัดเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เว้าหน่อยหนึ่งนะ ไม่ให้ดูดพื้นมากนะ การเว้าเนี่ยนอกจากจะลดน้ำหนักแล้วมันก็จะลดความดูดพื้นด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มี เอ่อ มีอะไรอีก เรามางอกันดีกว่า โอ้โห เป็นรองเท้าไม่มีแผ่นที่งอมาก ที่งอยากมาก นะถึงกลางเท้าปุ๊บงอยาก ท้ายงอยากสุดๆนะโฟมไม่ได้หนาเต็มขนาดนี้นะครับโฟมจริงๆหนาอยู่แค่ ประมาณนี้ นะแต่แค่ประมาณนี้มันก็สูงอยู่ดีนะคือเป็นปีก ครึ่งหลัง ระหว่างตั้งแต่กลางเท้าไปจนถึงส้นเท้านะฮะช่วยล็อกเท้าไว้ให้มีความมั่นคงเท่าที่ผมดูเนี่ยทั้งจาก insole แล้วจาก out จาก upper นะ upper ซึ่งมี power tape แปะอยู่ตรงนี้แล้วก็มี midsole ที่มีปีกแบบนี้ผมว่าคนเท้าล้มไม่รุนแรงมากหรือเท้าล้มก็ยังพออาศัยไว้วานได้ในข้อแม้ที่ว่าหนึ่งคือคุณต้องรัด runner loop ให้เรียบร้อยสองคือไล่รองเท้าให้แน่นนะการที่รัดให้แน่นปุ๊บ mid เอ่อ upper จะทำงานได้เต็มที่คือรัดเท้าช่วงที่แบนของคุณคอยประคองไว้นะแล้วก็ปีกตรงนี้ก็จะประคองไว้นะครับรัดไว้มันก็จะเท้าก็จะไม่ตกก็จะไม่เมื่อยนะมันมีการประคองที่ดีคุณก็จะเมื่อยน้อยลงถ้ามัดไม่แน่นเท้ามันตกได้คุณก็จะเมื่อยนะครับคนที่เท้าแบนเนี่ยมันจะลงมาอย่างนี้เยอะๆนะมันก็จะเมื่อยหน่อย โอ้เป็นรองเท้าที่ดูน่าสนใจดีเลยทีเดียวสำหรับ PUMA MAGMAX Nitro นะเดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดูนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่งสุดท้ายลองจิ้มชอ นะว่าสมมติฐานผิดหรือเปล่า เอ่อด้านล่าง สี่สิบเอ็ด ห้า นะครับด้านบน สามเจ็ดห้า นะฮะ สามเจ็ดจุดห้า ก็เป็นประมาณนะเพราะว่าเป็นรองเท้าที่ทรงมันคดเคี้ยวนะครับกดชอยากมาก นะสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ห้าโดยประมาณด้านด้านบนด้านล่างคือ เอ่อนั่นแหละ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะก็ไม่ได้แข็งมากไม่ได้นุ่มมากจ๋าๆนะครับ นุ่มบนแข็งล่างนะก็ประมาณนี้สำหรับ MagMax Nitro โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันแล้วก็จะไม่พลาดรองเท้าใหม่ๆแปลกๆนะก็เราก็พยายามหามาลองเรื่อยๆนะครับ ใครสงสัยอะไรเดี๋ยวคอยมาดูกันนะครับกับ MagMax Nitro ว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับสวัสดีครับ